เอ้ย โย่สวัสดีท่านผู้ชมที่ชื่นชอบ การปีนต้นไม้ หรือแฝงตัวในเงามืด เหมือนนินจาทุกๆคนทุกๆท่านฮะวันนี้อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคย nakoq TV นะครับทุกคน ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมา อ่ารีวิว อ่าไอ้เล่นเกมใน map ที่มีชื่อว่า Shindo Life นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่ทุกคนคุ้นเคยและจำได้ชัดเจน โอเค ก่อนอื่นนะครับทุกคนผมจะมาอ่า รีวิว อ่า รีวิว skill อ่าพวก อืมนั่นแหละ skill narumaki นะครับทุกคนผมจะมารีวิวเนตร narumaki เออ narumaki อ่าตัว C นี่เองเออเดี๋ยวเราแปลงร่างกันก่อนนี่แล้วทุกคน อันนี้คือร่างแรก เออร่างแรกของ skill ท่าที่หนึ่งเนี่ยแหละ โอเค เรามาดูกันว่า skill Q เนี่ย มันจะเป็นยังไงร่างแรก นี่แล้วทุกคน skill Q มันก็อย่างนี้เลยเนี่ย เป็นกงจักรอ่าและการต่อยมันก็จะเป็นการต่อยแบบเนี้ย เออเนี่ย การต่อยมันจะต่อยแบบเนี้ยนะครับทุกคนแบบ ต่อยเป็นสี่ต่อยอะไรพวกเนี้ยเออ ก็โอเค มา เรามา อ่า มามาเรามาเปิดร่างสองกันเลยนะครับทุกคน โอเคอันแรกเนี่ยนี่เปิดร่างสองมาแล้วอย่างเท่อะ มีไม้ด้วยเออ ดูนะตูน skill Q เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลยเออจากไอ้นั่นอ่ะบอลบอลกลมๆอ่ะ มันกลายเป็นอ่าแป๊บนึง โอเคอะไรวะเนี่ยแม่งปล่อยทีหนึ่งนี่มันต้องโดนไม้ใช่ไหมครับคุณเออมันต้องโดนไม้ทีหนึ่งใช่ไหม เฮ้ยมี มี skill E ด้วย skill E จะเป็นการปล่อยกงจักรสอง ส่วน skill หนึ่ง skill Q เออเฮ้ย skill Q อย่างแรงอ่ะ โอเคนะทุกคนซึ่ง skill E กับ skill Q ก็เป็นประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคเราจะมารีวิวอ่าในส่วนของ skill V กัน เออ skill V ก็เหมือนเดิมนะ ไม่ต่างจากร่างแรกเลย โอเค และ skill B ตูม โอเคมันก็จะเป็นการระเบิดนี้แล้วก็ และ skill N skill สุดท้ายนั่นเอง เป็นการกระโดดแล้วก็ตุ้ม เออเป็นการกระโดดแล้วก็งับปากลงมานั่นแหละ โอเคนะทุกคน skill ของมันพิเศษคือ มันสามารถ อ่าทะลุผ่าน อ่าทุกสิ่งได้ไม้มันสามารถทะลุผ่านได้ เออแม้กระทั่งการวิ่ง หรือการเนี่ยนะทุกคนมันสามารถทะลุได้เช่นกันโอเคเดี๋ยวเรามาดูกระสุนกงจักรอีกรอบโอเค ก็โคตรจะเท่เลยอ่ะ อูทำไมเป็นเท่ได้กระดาษนี้วะเนี่ยโอเค นับทุกคนโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็คงจะมีเพียงเท่านี้อ่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือติดตามนี่แหละนะทุกคนให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนจะเป็นอะไรฝากกดติดตามด้วยนะ เออ ไปละ บาย